พี่สวัสดีค่ะ
ดูเลยนะ
ฮะ
เปล่าไม่ใช่
วันนี้วันพฤหัสสีอะไร สีม่วง
มุมนี้ใช้ได้ใช้ได้
กีวันนี้วันพฤหัสสีอะไร
สีแดง
สีม่วง
เรียนประถมที่ไหน
ไปโอเลสิพี่โบ
น้ำตาลไหม
ถ้าดอกมันเล็ก
แดดร้อนแบบว่า
มาก
หักไหมโอ้โหแขนใหญ่
เจ็บมากเลยอ่ะ แต่ดำมากอ่ะ ขา
ไปหมดแล้วอ่ะ ทากันแดดปะ
ตลอดเลยสีแต่แบบไม่รอดอ่ะ
แต่แดด
เหมือนมีคุยกับคนแล้วมีคนอื่น
แบบ
เสื้อผ้า
แรงมากแบบ
ตัดกันอยู่แบบ
ไปสัตหีบก็เลาะไปเรื่อยไปบางไปสัตหีบ ไปร้านอาหาร
เอาสิ ปิดด่วน
คือรีบเมื่อเช้ารีบ
นี่เพราะอะไรพี่โบ
เขารีบมาหาแฟนค่ะ
ใครอ่ะ
ติดความเลี่ยนมาจากบอลนะเนี่ย
ดีนะที่ติดไปโอเคดีใจ ไม่คิดจะอายบ้างหรอก
แต่ตะคอน
ดูส่งคนพี่น้องเลยนะสูงแบบว่า
จริงๆเราจะไปเปิดตลาด
ใส่ถุง
เราไม่ได้มา
เข้าไปเลย
เปิดตลาดนัด
น้องเปิดไม่ได้
แม่สวัสดีค่ะ
มันนมล้วงอะไรอ่ะ
แม่นม
ของเสร็จบอก ขอโดเรมอนไหมเนี่ย นั่นน่ะ
เห็นอะไรเร็วๆ
เห็นอะไรพี่โบ
เปล่ากำลังจะแซว ว่าซาร่าคือชื่อว่าเป็นแบบว่า
โบส
ออกมาข้างนอกก็เปลี่ยนโชว์หรอก
เจ้าแม่20แอค
โชว์หล่อ
ลองมาสิพี่โบ
ไม่เป็นไร
หนึ่งสองสาม
โอ้โห เรียบร้อย
เข้มมากเลยอ่ะ
ขัดกับบุคลิกอย่างชัดเจน
แล้วหัวเราะแบบชัดเจนมากนะเราอะ
ไม่อายตาย
ผักน้ำเลย
พร้อมหรือยังพร้อมไปเต้นพร้อมไปร้องไห้พร้อมไปสนุกพร้อมไป
ร้องไห้นั่นที่หรือเปล่า
มีดราม่าด้วยเหรอ
น่า สนุกสนุกสนุก ตื่นเต้นมาก
น้องโบเพลงเก่าเยอะไหมคะ
มีค่ะจัดให้เลยค่ะจะมี request มาจัดให้มันมีเพลงเก่า ก็
สุนทราภรณ์
ประมาณเพราะมี ไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามีเพลงเก่าที่แบบฮิตที่แบบวัยรุ่นก็ยังรู้จักก็มี
มาพี่โบขึ้นมาสู่กันเธอเรา
แล้วก็มีเพลงที่แบบคน ขอมาตั้งแต่แบบ มินิคอนแรกอะไรอย่างเงี้ยบางอันยังไม่ได้ร้องแบบมาร้องแล้วก็บางเพลงที่แบบเพิ่งเรียนเพิ่มเติมเพิ่งมี skill ใหม่เพิ่มเติมแล้วแบบเด็ก
สะเก็ดมือสะเก็ดมือ
ยังไม่ค่อยมีใครร้องกันอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาร้อง
สะเก็ดมือนิดนึง เก็ดมือเพิ่มเติม
อะไรกันอะสองคนอะ
เฮ้ยอะไรกันอะ
ขายาหรือเปล่า แอบแบบลักลอบ
ยาวหลาย
ตื่นเต้นจังเลย
ไปนั่ง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะตื่นเต้นกว่านี้
เมื่อวานเลยต้องไป
อาทิตย์นี้แล้วจ้า
น่าจะตื่นเต้นกว่านี้
นั่นแน่ เอ๊ะอะไรอ่ะ
แต่ว่า
ก็อยู่ต่อสิพี่โบ
พูดเล่นแต่แรกเพราะว่าอาทิตย์หน้า เดี๋ยวมันจะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
นั่นน่ะนั่นน่ะอะไรอ่ะ
รู้อ่ะว่าแล้วว่ารู้
เสียงเรียงนามหลุดหมด
เมื่อวานเดินไปยืนก็แบบ รู้ได้ไงวะเนี่ย น่ารักออก
ไม่ใช่ชื่อคนอ่ะ
เสื้อของพี่เหรอ
เขาดัดแปลงกันหมดแล้วพี่โบ
นี่จะว่ารู้กันหมดแล้วแน่เลย พี่ไม่รู้พี่เบื้อง
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเรื่องอะไรเหรอ
พี่ไม่รู้เดี๋ยวให้เซอร์ไพรส์มันจะสนุกกว่า
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะพี่โบ
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้เข้าบ้านเข้าไปก็ไม่คุยกับใคร
ยิงยิงพี่โบมาไม่คุยเลย
ดังเราแยกอย่างเดียวดังเราแยก
ก็เป็นพี่โบชาม
ไม่
ไม่เห็นมีเลย
ใส่แว่น
โอ้โห
สวยอ่ะวันสวย
พรีเซนเตอร์
PNG ค่ะ
เงา
ฮัลโหล
หมายถึงว่าแบบ ใช่ไม่หรอก ไม่ เขามีรุ่นหมอลำอยู่แล้ว ได้ โอเลแหละดีนะ
โอเลแล้วสาวผม
ผมจะได้ขาว
ไม่ใช่แล้วอันนั้น โอ้ยรีบค่ะ
ตื่น
แต่งหน้า
ได้ยังไงก็คืนยังไงก็มาทัน มาทัน
บอกแล้ว
เคยได้ยินเปล่าเพลงพี่มอสอ่ะ
มาช้าดีกว่ามา
มาแล้ว
เกิดไม่ทัน
เขาเป็นผู้หญิงเรียบร้อย เขาไม่เต้นโอ๊ย ได้ไปไหน
ตื่นแล้วล่ะดี
แบบมันยิ่งอยู่ยิ่งบ้านะ
ต้องเรียนคุยมาไม่ได้นะมันต้องดูไม่มีแล้ว
ใช่
ทันไหมโบก
มันทำตัวเรียบร้อยมันเหนื่อย เหนื่อย มันอัด energy ที่มีอยู่
พี่โบไปหมดเลยนะรู้สึกว่าแบบตัวสั่นๆนะเหมือนตัวร้อนอ่ะ
มันแอปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ มาแล้ว
มาแล้ว
ไหนเอามาดิ บอกทุกคนเลยนะว่ามา
ฝากอะไรเนี่ย ฝากเลย ไม่ใช่ไหมก็ไม่ใช่ไหมนะ
เขาแบบ mission
อยู่ในภูมิ
เราก็สิเผ็ดนะแต่ค่อนข้างจะใหญ่
ก็อย่าถ่ายแบบนี้ดิมันติด
ปอนถามจริงตาล็อกแรกมากที่ถ่ายพี่โบตาล็อกแรก
ปอนลงกี่รูปอะถ่ายไปไหนเดิมไม่ได้
เขาไม่ลงเยอะเหมือนพี่ เขาไม่ลงเยอะเหมือนพี่เขาไม่ลงทุกรูป
ไม่ใช่หรอก ไหนไปดูสิแกที่ไทย
อะไรอ่ะ คนหน้าเหมือนไม่รู้
โอ้ผมลงมาเร็วเหมือนเทปนี้หัวกัน
เรียบร้อยพี่โบเรียบร้อย
ไปแล้ว เดี๋ยวตัวเขียว
เดินไปแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะวันนี้ โอ้เมยโชว์งาม
เดี๋ยวใช้สี
โอ้โห
โอ้โหทำกันระยะเผาขนมากๆ
เหมือนจะไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรหรอกกินตัวใหญ่บางนิด
แน่พี่ก้อยมานั่งฝั่งนี้เออแล้วกินก็คิดถูกเลยนั่งฝั่งนี้แล้วพี่ก้อยฝั่งนี้
ที่มองตรงนั้นมองไม่เห็นพี่ก้อยเลยอ่ะ
รักฉันบ้างอะไรบ้าง
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วค่ะ
เอาพี่นัทมาแล้วโอเค
ที่แม่พี่ฝากบอกพี่ถือลงมา
ไม่ทันแล้ว
ถ่ายรูปแบบนี้ นานๆจะมีกล้องมาถ่าย
รู้สึกว่ากินมาอยู่กองแล้วปากจัด
โดนคลิปแน่
ไม่นานหรอก